สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับ ช่องเกษมกรกวยนะครับผม อันนี้คือเขื่อน ตึกชูทิกชูป่ะครับผมอยู่ที่ อำเภอภูสิงห์นะครับผม จังหวัดศรีสะเกษครับผม ตอนนี้มวลน้ำโอ้โหครับผมดูครับผม น้ำมาอย่างแรงนะครับผม มวลน้ำมหาศาลนะครับผม ลงมาเต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม อันนี้คือ ก็มีมา มาสังเกตการณ์และมาดูด้วยนะครับผม ดูครับผม ตอนนี้น้ำ สปริงเวย์นี่ครับสปีดเวย์เนี่ยเกือบอันนั้นแล้วครับผม แรงมากครับน้ำ ไหลแรงจริงๆครับผม เดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอีกทั้งอีกฝั่งหนึ่งเป็น ที่น้ำระบายไปนะครับ ความแรงของน้ำนะครับ โอ้โหครับผม แรงมากครับผม ดูครับ แรงมากๆนะครับผม ครับ คือไหลแรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งที่เป็นทางสปีดเวย์ปล่อยหน้าเขื่อนนะครับผม เนาะ จะให้ดูครับผม นะครับ น้ำไหลแรงมากนะครับผม ดูครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม โอ้โหน้ำ อันนี้น้ำทะลักมาเยอะนะครับผมน่าจะเป็นน้ำจากป่านะครับผมถ้า ดูนะครับมวลน้ำที่มัน มหาศาลนะครับผม การไหลของน้ำเนี่ย โอ้โหครับผม แรงมากนะครับผมตอนนี้ครับผม ครับ นี่จากเขื่อนทิกชูนะครับผมจังหวัด ศรีสะเกษครับผม อำเภอภูสิงห์นะครับผม ครับผม น้ำไหลแรงมากนะครับผม ดูแล้ว ถ้าฝนมาอีกนะครับผม เขื่อนอาจจะ รับน้ำได้ยังยังได้อยู่นะครับผม แต่ก็ต้องเฝ้าระวังดูคือ ท้ายเขื่อนอาจจะน้ำอาจจะไปท่วม ชาวบ้านข้างล่างนะครับผมช่วงนี้ ดูแล้วโอ้โหน้ำแรงมากนะครับผม น้ำจุดนี้น่าจะไหลไปที่อำเภอขุขันธ์นะครับผม ใช่ไหม จะไหลไปลงสู่อำเภอขุขันธ์เนาะ จุดนี้จะไปไหลลงไปที่อำเภอขุขันธ์นะครับผม ดูครับ ดูดีๆนะครับผมเห็นไหมครับผม โอ้โห อันนี้รู้สึกว่าสุดยอดครับผมความแรงของน้ำแรงมากนะครับผม ก็ไม่กล้าไป ใกล้เท่าไหร่ครับ แล้วก้อนเมฆก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกแล้วครับ ครับ ก็จะมีบรรดาเขาตกปลากันเยอะนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ มาดูช่วงนี้กันครับ ดี นั่นครับ เห็นไหมครับผม ว่ามวลน้ำที่มันไหลลงไปนะครับผม หนามากครับผม จากขอบปูนแล้วมันรู้สึกว่าเกือบ ไหล มวลน้ำเยอะเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นร่องที่ ไหลน้ำน้ำไหลไปนะครับผม รู้สึกว่ามวลน้ำมาแรงมากนะครับผม ดูนะครับผมดูดีดูให้ดีนะครับ ช่วงน้ำลงนะจากนั้นนะครับผม ความเร็วของน้ำโอ้โหสุดยอดนะครับผม อืม นะ เขื่อนนี้น่าจะเป็นเขื่อนที่ ก็น่าจะใหญ่กว่าเขื่อนห้วยทานะครับผม โอเคน้องครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม